บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์รุดช่วยอดีตพระเอก ฟื้นฟูรักษาตัวที่บ้านสุขสุดท้าย เมื่อวันที่ ห้า กันยายน เพจ Facebook บี เอช ไอ เอ็น ที วี Thailand ได้เผยเรื่องราวของบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์และทีมงานเข้ารับตัวพระเอกรุ่นใหญ่ อุเทนบุญยง จากจังหวัดชลบุรี มารักษาตัวต่อที่บ้านสุขสุดท้าย ที่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี และได้มีการนำเค้กมาอวยพรวันเกิดด้วยโดยทางเพจได้โพสต์บอกว่าเมื่อเวลาบ่ายโมงของวันอาทิตย์ที่ สี่ กันยายน บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ได้เดินทางมารับพี่อุเทนบุญยงไปยังที่บ้านสุขสุดท้าย เพื่อให้ไปรักษาตัวและกายภาพบำบัด โดยมีทีมงานที่มีความชำนาญในเรื่องการดูแลผู้ป่วยและผู้สูงอายุของบ้านสุขสุดท้าย ได้มาดูแลอย่างใกล้ชิด และยังเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับพี่อุเทนบุญยงในวัย เจ็ดสิบหก ปีอีกด้วยพี่อุเทนบุญยงเป็นอดีตนักแสดง มีหลายร้อยเรื่องที่พี่ได้แสดง เช่นเขาสมิง มาแต่เลือด คู่หู ประทีปอธิษฐาน สมิรา ข้าวนอกนา ชาตินักเลง คำมั่นสัญญา งิ้วราย พยอมไพร ไวไฟ วิญญาณโลกี หนุมานผจญแห้งเจีย ปลัดปืนโหด ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม